ยายสวยนักเสี่ยงโชคขั้นเทพ ยายสวยเป็นหญิงชราวัย 72 ปีที่มีความเชื่อมั่นว่าหวยคือทางสู่ความร่ำรวย วันไหนที่มีหวยออกยายจะตื่นตั้งแต่เช้ามืดจับไม้กวาดมาถูหน้าบ้านเพื่อเจอเลขเด็ดจากใบไม้ที่ปลิวมา วันหนึ่งยายสวยเดินไปตลาด เจอหมาข้างทางนอนขดเป็นเลข9ยายถึงกับยิ้มกว้าง เฮ้ย นี่สัญญาณจากฟ้า ทันใดนั่นเองหมาดันลุกขึ้นมาบิดตัวเป็นเลข6แทน ยายงงหนักจะ9หรือจะ6กันแน่ ตัดสินใจไม่ถูกเลย กลับไปบ้าน คิดว่านอนหลับแล้วอาจจะมีเทวดามาให้คำตอบ พอตกกลางคืนเนี่ยยายฝันว่าได้คุยกับเทพประจำหมู่บ้าน เทพบอกว่าเลขนำโชคของเจ้าคือ 96 ยายตื่นมาด้วยความดีใจ รีบวิ่งไปหาซื้อหวย ตอนเช้า แทบลืมใส่ฟันปลอม พอวันหวยออกยายสวยนั่งจ้องทีวีลุ้นจนมือสั่น พิธีกรประกาศรางวัลที่1 69 ยายแทบเป็นลมโถเว้ย เทพบอก 96 ดันออก 69 เทวดานี่ก็เล่นมุกกลับเลข ยายหันไปบ่นกับเพื่อนข้างบ้าน คราวหน้าจะกลับเลขให้หมดเลย แล้วตั้งใจแน่วแน่ว่าหวยงวดหน้าต้องถูกสักที แต่เอ๊ะหรือจะกลับเลขกลับไปกลับมาอีกดีล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดวงล้วนๆยายเอ้ย